สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับครูนิติกรเจริญเกต หรือว่าครูบอสนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่แปด เรื่องของมุมนะครับ สำหรับในหน่วยที่แปดนะครับ เรื่องของมุมนะครับ มีเรื่องต่างๆมากมายเกี่ยวกับมุมที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันเลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ คือเรื่องการวัดขนาดของมุมและการจำแนกชนิดของมุมครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราสามารถอธิบายการวัดขนาดของมุมนะครับ และการสร้างมุมด้วยการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ได้อย่างถูกต้องนะครับ จุดประสงค์ในข้อที่สองนะครับ เราสามารถวัดขนาดของมุมที่กำหนดให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ จุดประสงค์ในข้อที่สามนะครับ เราจะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบงานใบความรู้ที่ครูบอสได้แจกให้นะครับ
ขนาดของมุมนะครับเป็นปริมาณที่เกิดจากการหมุนแขนของมุมนะครับแขนใดแขนหนึ่ง ไปทับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งนะครับโดยมีจุดยอดมุมนะครับเป็นจุดหมุน หน่วยที่ใช้บอกขนาดของมุมนะครับคือองศานะครับเขียนแทนได้ด้วยวงกลมนะครับข้างในกลวง นะครับบนตัวเลขนะครับ เมื่อหมุนแขนของมุมครบหนึ่งรอบนะครับจะมีมุมที่มีขนาดสี่มุมฉาก นะครับซึ่งกำหนดให้เท่ากับสามร้อยหกสิบองศาหรือสาม ร้อยหกสิบแล้วก็วงกลมนะครับด้านบน ขนาดของมุมนั้นนะครับใช้แทนนะครับขนาดของมุมด้วยตัว m เล็กนะครับเช่น ขนาดของมุม เอ็ม เอ เอ็น นะครับขนาดของมุม เอ็ม เอ เอ็น สามารถเขียนแทนด้วย m เล็กนะครับวงเล็บ เอ็ม เอ เอ็น ใหญ่ นะครับวงเล็บปิดและเติมหลังคาให้ที่จุดยอดมุมด้วยนะครับ หรือมุม เอ็ม เอ เอ็น นั้นนะครับมีขนาดเก้าสิบองศา เราเขียนแทนด้วย M วงเล็บ เอ็ม เอ เอ็น ตัวใหญ่นะครับวงเล็บปิดครับเติมหลังคาให้ที่จุดยอดมุมด้วย นะครับเท่ากับเก้าสิบองศานะครับ เครื่องมือมาตรฐานที่ใช้ในการวัดขนาดของมุมนะครับเราจะเรียกได้ว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับ คือไม้ protractor นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดขนาดของมุม นะครับหรือสร้างมุมให้มีขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ ตัวอย่างของมันนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับคือไม้ protractor ชนิดครึ่งวงกลมนะครับ และสองนะครับไม้ protractor นะครับชนิดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เมื่อเรารู้จักนะครับเครื่องมือในการวัดแล้วเรามาลองเรียนรู้วิธีการวัดขนาดของมุมนะครับว่าเราจะทำได้อย่างไรนะครับ หนึ่งนะครับให้จุดกึ่งกลางนะครับของ protractor นะครับหรือไม้ protractor นั้นนะครับ ทับกับจุดยอดมุมนะครับที่เราต้องการจะวัดนะครับ สองนะครับให้แนวศูนย์องศานะครับของไม้ protractor นะครับข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ทาบไปบนแขนหนึ่งของมุม นะครับ สามนะครับอ่านขนาดของมุมโดยนับจากศูนย์องศานะครับที่ตรงกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่ง นะครับไปจนถึงรอยขีดบอกองศาหรือแขนอีกข้างหนึ่งนะครับรอยขีดนั้นจะบอกขนาดของมุมที่เราต้องการจะวัดนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับมุม เค เอส ดี นะครับเราต้องการจะวัดเราก็นำนะครับไม้ protractor นะครับ ตรงจุดศูนย์กลางวางไว้ที่จุดยอดมุมคือจุดตัว S นะครับ และนำแขนอีกข้างหนึ่งนะครับวางไว้ที่แนวระนาบหรือนำไม้ protractor ที่เป็นเลขศูนย์นะครับวางไว้ที่แนวระนาบของแขนข้างใดข้างหนึ่งนะครับ จากรูปนะครับมุม เค เอส ดี มีขนาดทั้งหมดที่วัดได้คือเจ็ดสิบองศานะครับ เราสามารถเขียนได้เป็น M วงเล็บ เค เอส ดี วงเล็บปิดเท่ากับเจ็ดสิบองศานะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ เรานำนะครับไม้ protractor ไปทาบมุม พี เอ็ม จี นะครับ เราก็จะได้นะครับ ค่า ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะครับหรือเขียนเป็น M วงเล็บ พี เอ็ม จี นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานั่นเอง ชนิดของมุมต่างๆนะครับเรามาลองเรียนรู้ชนิดของมุมต่างๆกันนะครับ มุมตัวแรกนะครับเป็นมุมที่มีรังสีแขนข้างหนึ่งนะครับวิ่งไปทางด้านขวาและแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็วิ่งไปในเส้นทางเดียวกันนะครับเราเรียกมุมนี้ว่ามุมศูนย์นะครับ มีขนาดนะครับเท่ากับศูนย์องศานะครับมุมศูนย์จะต้องมีขนาดเท่ากับศูนย์องศา นะครับ มุมต่อไปนะครับคือมุมแหลมนะครับมุมแหลมนั้นมีขนาดมากกว่าศูนย์องศานะครับแต่จะน้อยกว่าเก้าสิบองศา นะครับ เพราะว่า มุมฉากนั้นนะครับจะมีขนาดเก้าสิบองศานะครับมุมฉากนั้นจะมีขนาดเก้าสิบองศา มุมป้านนะครับจะมีขนาดนะครับมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ จะมุมป้านจะมีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุมต่อไปนะครับ มุมตรงนะครับจะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่านั้นนะครับ จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่านั้นนะครับ มุมต่อไปนะครับเป็นมุมกลับนะครับ มุมกลับนี้จะมีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ จะมีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด องศา ไปจนถึง สามร้อยห้าสิบเก้า องศาเลยนะครับ เรามาลองดูนะครับการหาขนาดของมุมกลับนะครับ เนื่องจากมุมกลับนั้นนะมีค่าองศาที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ และไม้โปรเจคเตอร์ของเรานะครับ มีเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจึงต้องมาเรียนรู้การหาขนาดของมุมกลับกันนะครับ การหาขนาดของมุมกลับนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อหมุนนะครับแขนของมุมครบหนึ่งรอบจะมีขนาดทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมครับ ถ้าหมุนครบหนึ่งรอบจะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ดังนั้นนะครับในการหานะครับ ขนาดของมุมกลับนะครับ เราอาจทำได้โดยนะครับ วัดขนาดของมุมที่เหลือ นะครับ วัดขนาดของมุมที่เหลือ แล้วนำไปลบออกกับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ลบออกจาก สามร้อยหกสิบ องศาไป เหลือเท่าไหร่นั่นคือยอดนะครับ นั่นคือ มุมกลับที่เรา ต้องการจะหานะครับ รูปตัวอย่างนะครับ มุม ที เอ็น อาร์ นะครับ มุม ที เอ็น อาร์ เป็นมุมกลับนะครับ เราต้องการจะหาค่านะครับ เราก็ทำการเอาไม้โปรเทคเตอร์นะครับ มาวัดทาบหา ค่าของมุมที่เหลือนะครับ ค่าของมุมที่เหลือ มุมที่เหลือนี้นะครับ จากรูปนะครับ ที เอ็น อาร์ เป็นมุมกลับนะครับ มุมที่เหลือนั้นเป็นมุมป้านนะครับ และเราวัดค่านะครับ ทางรูปด้านขวาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นะครับ เราก็จะได้นะครับ M เล็กนะครับ วงเล็บ ที เอ็น อาร์ นะครับ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ องศานะครับ สองร้อยสี่สิบ องศานี้คือมุมกลับที่เราต้องการหาค่านั่นเอง ตัวอย่างต่อไปครับ หลักการเดียวกันกับตัวอย่างเมื่อกี้เลยครับ เราทำการหาค่าของมุมกลับหรือมุมที่เหลือนะครับ เราหาค่าของมุมที่เหลือของมุมกลับ นะครับ โดยการนำไม้โปรเทคเตอร์นะครับ มาหาค่าของมุม วาย พี อี นะครับ มาหาค่าของมุม วาย พี อี นะครับ จากรูปนะครับมุม วาย พี อี นะครับเป็นมุมกลับนะครับโดยที่เหลือเป็นมุมแหลมนะครับโดยส่วนที่เหลือเป็นมุมแหลม เราก็ทำการวัดค่าแล้วได้ขนาด หกสิบห้า องศานะครับ เราก็จะได้นะครับ M วงเล็บ วาย พี อี วงเล็บปิดเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับลบด้วย หกสิบห้า นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาลบด้วย หกสิบห้า มุมกลับที่เราต้องการหาค่านั้นก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบห้า องศานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ในการวัดขนาดของมุมและการจำแนกชนิดของมุมที่เราเรียนกันในวันนี้ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ สำหรับในวันนี้นะครับครูบอสมีใบงานให้เด็กๆทำนะครับ เด็กๆอย่าลืมทำแล้วส่งกลับมาให้ครูบอสเป็นการบ้านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เด็กๆคนไหนที่จะออกไปข้างนอก อย่าลืมใส่แมสทุกครั้งนะครับ และล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่เราไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆ หลังจากที่กลับมาจากการออกไปด้านนอกนะครับ อย่าลืมอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยของคนในครอบครัวและตัวเรา สำหรับวันนี้ครูบอสขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ